มาบ่เห็น
หลายอยู่ ป้าเพิ่นว่าบ่หลายว่าซั่น
เอาหมด
อันนี้คือ
เขาว่าบ่ต้องเอาว่าลดลงแล้วว่ะ
น้ำข้าวทิพย์กำลังผสม
โอ้
ส่วนผสมก็มี
ขึ้นหาทั่วไปเนี่ย บ่อยู่
แต่ว่าน้ำมันบ่หลาย
ส่วนผสมก็มีน้ำมันพืช
อย่าใส่หลายน้ำมัน
น้ำมัน
บ่หลาย คู่ปีเขาเอา
มีกะทิ น้ำตาล
เอเรียเนาะ
แปะแซ
ก็ใส่ตัว
เนย
น้ำตาลก็มาใส่
ส่วนผสม
2 โลพุ้น
มีน้ำตาล มีเกลือ
แต่ละหม้อ
มีน้ำแข็ง
บ่มันหน่อยเลย ใส่ 2 โลก็มีหม้อหนึ่ง เอ้า เอ้า
หลายอย่างผสมกันเข้าไป นี่แหละส่วนผสมของข้าวทิพย์ น้ำข้าวพร้อม น้ำ ตอนเอาน้ำข้าวมาเฮ็ดน้ำ เรียกข้าวทิพย์ นี่แหละ ก่อนสิเป็นข้าวทิพย์ก็ต้องมีส่วนผสมหลายอย่าง อันนี้กำลังกวน อันนี้สุกแล้ว นี่สุกแล้ว นี่สุกแล้วเรียบร้อยแล้วครับ นี่ข้าวทิพย์ ตอนนี้เป็นข้าวทิพย์แล้วนี่ ข้าวทิพย์ หน้าตาสวยๆ ข้าวทิพย์ อร่อยครับ ข้าว มันจะแซ่บแท้ จะแซ่บเนาะ
พ่อละบ่ค่ะ
งาม
พ่อละบ่
นี่นะครับ นี่คือข้าวทิพย์พี่น้อง ตอนสุกแล้ว แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ